สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านเด้อนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาตามลุงป๋องแปรปกลุงป๋องนะครับงวดที่แล้วเข้าเต็มๆนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับมา ให้ลุงป๋องแปรปกลอตเตอรี่ให้นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งหนึ่งเดือนอะไรนะ ลืม
กันยาเออหนึ่งตุลา
เดือน
ตุลาคม
หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ FC นะครับนี่ครับลุงป๋องเดี๋ยวเราไปสวัสดีลุงป๋องนะครับลุงป๋องแปรปก สวัสดีครับลุงป๋องสวัสดีครับอ่านี่ลุงป๋องครับลุงป๋องแปรปกอ่าโอเคครับอ่ะลุงป๋องกำลัง
อืมหมดเสร็จแล้วแล้วก็
แล้ว
เขียนมาอยู่นะแต่ไม่เน้นเนาะ
ครับ
ก็ก็เข้าในอาจารย์แม่หมดเลยค่ะลุง
ก็เข้าเข้า
ทั้งสามทั้งสองเลย
ทั้งสามสามตัวเลย
สามตัวเลยอาจารย์แม่
ก็อย่างวันที่หนึ่งก็เข้าเนาะ
แปดหนึ่งสองค่ะ
ครับ
หนึ่งสอง
วันที่หนึ่งก็ครบ
แล้วก็
จ้ะ
สามสองศูนย์แปดหนึ่งสองในล่างก็เข้า
สี่หก
จ้ะ
ล่างก็เข้าเข้าหมดเลยบนล่างเลย
แต่เราไม่
เรา
สามตัว
เราก็
ไม่เน้น
เข้าหมดเลย
ไม่ใช่ไม่เน้นหรอกมันก็แปลก
อ๋อแปลก
เพราะกระดาษผมไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว
อืม
ก็สี่หกเราก็ให้เนาะ
จ้ะ
สี่หกแต่มันเขียนเป็นไข่ปลาแต่ตัวอื่นเขียนเต็มอยู่นะสังเกตดู
จุดจุดจุดไข่ปลา
เห็นไหม
ค่ะค่ะค่ะ
อาจารย์แม่ก็น่าจะเข้าทุกตัวเนาะ
จ้ะ
นะนะ
ครับอ่าเต็มเต็มอ่าเนี่ย
ทั้งบนทั้งล่างละ
บนล่างเลยสามตัวสองตัว
บนล่างเลยค่ะ
อ่ะตอนที่หนึ่งก็ครบ
ครับผมสีทุกคนทุกท่านนะครับ
ครบตัวเลยสามสองศูนย์แปดหนึ่งสอง
ค่ะ
แล้วหกดึงมาลงล่างโอ้ก็โอเคเนาะวันนี้ก็ เป็นรูปสลากสร้างสรรค์ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรดจังหวัดจันทร์ไปเออไปจังหวัดจันทร์ละ
จังหวัดจันทร์นะ
อ่าจังหวัดจันทร์เราทุเรียนอะไรแบบนี้เนาะกันนี้เขาว่าอยู่ในอำเภอเมืองนะตามดูประวัติกันในรูปเราจะสังเกตมีคนอยู่สี่คน แต่ตามมุมมองผมมองเป็นผู้หญิงสองผู้ชายสองแล้วก็มีกระบะใส่ดินนะปลูกปลูกผักปลูกอะไรนี่ ก็จะมีกระบะขาย ศูนย์กสิกรรมนี้แล้วก็จะมีขวดแยม แยมมังคุดกับแยมมะปี๊ดหรืออะไรนี่แหละเป็นสินค้าเกษตรอะครับใครจะเข้าไปศึกษาอะไรก็ดูงานได้ เที่ยวได้ทั้งวันเลยจ้ะก็ เออก็ประมาณนี้แล้วก็ก็จะมีขวดส่วนมากขวด ผมจะตีลงเป็นศูนย์เมื่อวันนี้จะเข้าไม่เข้าแต่เราก็แปลยากอยู่หรอก
ค่ะ
ก็แปลไปแล้วละ
แปลไปแล้ว
เออแปลไปแล้ว
แปลไปแล้ว
ไว
ก็แปลแปลแปลไปแล้วไล่แปลไปแล้วนะครับ ก็ไล่ไปทีละมุมเนาะ
แปลไปแล้วนะครับอัพแปลไว้แล้วครับเนี่ย
นี่นะคะ
เห็นไหม แล้วก็เบื้องต้นก็ขวดเนี่ยผมจะตีเป็นศูนย์สี่ก็มาจากกระบะ คนสองคน คนสี่คนอยู่ แต่ว่าแยกผู้หญิงสองผู้ชายสองแต่ลักษณะการจับจับของอะไร ผมจะแปลเป็นเลขเจ็ดพอดีกับจังหวัดจันทร์เนาะ
จ้ะ
จังหวัดจันทร์ก็เป็นเลขเจ็ดเหมือนกันก็ละถ้าเก้าก็มาจากกสิกรเกษตรอะไรส่วนมากมันจะเป็นเลขเลขเก้า
อืม
เออเลขเก้าแล้วก็เลขอะไร เลขห้ามือเรา
ค่ะ
ก็ไล่ไล่ไปแล้วก็ตามนี้เลย
อ่าลุงหันมาค่ะ
นี่แหละอาจารย์แม่ก็อยู่ประมาณนี้ ใครจะจับอะไรอะไรก็จับลองจับดูนะแต่ว่าส่วนตัวผมจะวางให้แล้ว
ค่ะ
ก็ถ้าใครจะชอบโซน อยู่ต่ำๆหน่อยก็ แค่สองตัวก็อยู่ประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นห้าเก้าสองเก้าห้าสี่สามสี่นี่เป็นไปได้ หรือจะจับในอาจารย์แม่ก็ได้
ครับ
มีโอกาสที่จะโอเคแล้วก็บนก็ผมจะให้ประมาณนี้
ครับผม
อ่าลุงปองหันมาทางนี้หน่อยค่ะ
ทางนี้ด้วย
บังลอตเตอรี่ค่ะลุง
ขอบคุณค่ะลุง
ลุงลอตเตอรี่บังตัวเลข
มาบังตัวเลขโอเคนะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ลองไปจับดูนะ
อ่าเลขลุงป๋องแปรปกนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งบนและล่างสามตัวสองตัวเลยค่ะ
แล้วใครเล่นห้าใครเล่นห้าตัวทางเหมือนทางใต้ก็เข้าหมดเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ารางวัลที่หนึ่งมันก็เข้าหกตัวเลย ก็อยู่ประมาณนี้แหละลองดูนะ
ฝันว่าไง
งวดนี้มื้อนี้สามตัวมีสี่หางเลยเนาะค่ะเนาะ
ไหนนะคะหนูมาไม่ทันเข้าทุกตัวเลยใช่ไหม
สามตัวมีสี่หาง
เข้าทุกตัวเลยงวดที่ผ่านมา
มาถึงแล้วก็เออตามนี้แล้วเอาบางคนก็ยังไม่เห็นแล้วก็กระดาษแผ่น
ใช่
นี่ค่ะ
นี่เลยค่ะงวดที่
ผมหาไม่เจอเนาะ
งวดวันที่หนึ่ง
ผ่านมา
งวดที่แล้วนะ
ตุลาเด้อค่ะงวดที่หนึ่งตุลา
ไหนลุง
งวดที่แล้วนะ
อ๋อ
ครับนี่เป็นแนวทางใน FC เดอร์เป็นแปล
มันออกอะไรนะงวดที่แล้ว
ออกแปดหนึ่งสอง
ปกเบื้องต้นของลุงป๋อง
กซีหก
แปดหนึ่งสองสี่หก
ล่าง ก็ตามนั้นเลย
งวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆเลยเนาะ
นะครับก็อ่านก็เนาะ
จ้ะ
จะอีกรอบเนาะ
บนและล่างสำหรับเลขลุงป๋อง
ครับท่านผู้ชมดูเป็น
จ้ะ
แปรปกลอตเตอรี่เนาะจ้ะ
แนวทางนะครับ วันที่หนึ่งเดือนตุลาคม
ก็เบื้องต้นผมจะแปลพูดง่ายจังหวัดจันทร์จันทร์ก็ต้องมีเกียรติบ้างละเอา
จันทร์ต้องมีเจ็ดอ๋อจันทร์เจ็ดโอเค
เออจับเจ็ดจันทร์เจ็ดกสิกรกสิกรรมก็เป็นต้องเป็นกอไก่ได้อย่างนี้ก็เป็นเก้าได้ แล้วคนมีอยู่สี่คน
อาลูก
คนมีอยู่สี่คนก็จะเป็นผู้หญิงสองผู้ชายสองแล้วขวดกลมๆอะไรผมก็ตีเป็นศูนย์ก็น่าจะครบองค์แล้ว แล้วก็ตัวเลขผมก็วางให้แล้ว
อืม วางให้แล้วเอาวางตัวเลขเลย
น่าจะประมาณนี้ ถ้าใครไม่ชอบก็จับเอาในอาจารย์แม่ก็ได้รู้สึกว่า
อาจารย์แม่เนี่ย
อาจารย์แม่
ส่วนมากอาจารย์
แม่น
นี่เข้าเนาะ
แม่มาทุกงวดเลย
เข้าเข้าทุกงวดเนาะ
เข้าทุกงวด
ค่ะ
ไหน
อาจารย์
ในอาจารย์แม่
ของอาจารย์แม่
แม่เข้าตัว
ของอาจารย์แม่เข้าทุกงวดนะคะ
ตัวไหนคะ
วงกลมนะครับ
แล้วแต่จะจับเอาเอง
วงกลมค่ะ
อ๋อ
ครับ นี่ก็ไปจับเอานะครับ อาจารย์แม่
ของลุงตัวไหน
นี่แหละสไตล์ผม
เออ
ลุงไปจับให้แล้วจัน
เป็นแบบนี้
สไตล์ลุงป๋องแปรปกนะคะ
จับให้แล้วค่ะเลขสองตัวสามตัวลุงป๋องจับให้หมดแล้วค่ะ
ตรงนั้นใครไม่ชอบแล้วก็เปลี่ยนเอา
แต่
เราไม่
ค่ะ
ค่ะ
ชอบก็เปรียบจับเอานะครับ
อยู่ในกลุ่มนี้ละ
ถ้าไม่ชอบก็จับเอาเอง
มีเจ็ด
อ่ามีอะไรถามมีหรือเปล่า
มีเจ็ดค่ะเจ็ดหนึ่ง
เออ
ฝันบ่คะลุง
อืม
เออฝันอยู่เมื่อที่แรกก็ฝันเนาะ
ฟันต่องวดเลยอ๋อ
ฝันว่าตำรวจจับ
อ่า มันก็เลขเข้าเต็มเต็มๆเลย
เลขเข้าอยู่หมัดเลย
น่ะ
สามตัวด้วยนะครับ
แล้วคนฝันมาผูกแขนว่าผมตายก็เลขผมเข้าเนาะผมแปลอยู่สองอย่าง
จ้ะ ค่ะ
ถ้าเลขเราไม่เข้าก็จะต้องเกี่ยวกับอายุผมเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเป็นเลขเรามันเข้าสี่หกก็เข้านายจารย์แม่ก็เข้าวันนี้ก็ฝันว่าอะไรนะเดี๋ยวคิดก่อน
อืม
ลืมแล้วเนี่ย เออ ฝันว่า เออเพราะว่า เขียนเลขไปแล้วตั้งแปลปกเสร็จผมก็เขียนไว้เขียนเขียนไว้ก็ในประมาณนี้แหละกลุ่มนี้แหละแต่ยังเหลืออีกนิดหน่อยอยู่ยังไม่ได้เขียนอีกอยู่ แต่ว่าเอากลุ่มตัวหลักผมเขียนแล้วผมผมเขียนไว้แล้ว หลังหวยออกคืนหนึ่งผมก็ฝันว่า ไปหว่านแห
อืมครับ
อืม
ไปจิกตีนแหเรียบร้อย เพื่อนที่มางมด้วยก็บอกปลาใหญ่เข้าแล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
เหมือนปู่เลย ปู่ที่ตะวัน
ก็ถือว่าจับปลาอยู่แล้ว
จับปลา
เจ็ดก็น่าจะมาเหมือนเดิม
ไม่รู้แต่ว่า
อย่าเพิ่งเลย
จับ
เรื่องเลขที่เราคิดไว้มันจะเข้าอีกหรือเปล่าเพราะปลาอยู่แล้วปลาตัวใหญ่อยู่แล้วเขาบอกอย่างเงี้ยก็เลยผมเดาว่าน่าจะเป็นเลขเราอาจจะมีโอกาสอันนี้
อืม
บ้านแฮ
ผมเล่าให้ฟังเนาะ
ว่านแหอ๋อ
ว่ามันอาจจะเข้าอีกก็ได้
ครับ
ผมว่าแล้วก็ฝันแบบนี้ก็เราว่าเลขเราจะต้องเข้าจะเข้าอย่างใดก็อย่างหนึ่งเนาะ
เข้าจริงๆ ค่ะ
ค่ะ
ก็เข้าจริงๆวันนี้น่าจะเป็นเหมือนกัน
ครับ
แต่ยังไม่รู้ว่าตัวไหนก็ตามที่เราเขียนนี่แหละก็เน้นไปตามนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ความฝันนี่ไม่ไม่มีตัวเลขเหรอคะ
ผมจะไม่แปลเพราะว่า
แปรปกไปแล้วเนาะ
เออพอแปลไปแล้วมันคือเราบอกว่า
แปรปกไปแล้ว
เพื่อนมาช่วย เราก็ไม่ได้ชนไม่จับปลาอะไร แต่เพื่อนเขาเป็นคนไหนจิกตีนแล้ว ไปเขาไปเขาไปเตะเอาปลาเขาบอกว่าปลาตัวใหญ่อยู่ในแหแล้วอยู่แล้วล่ะเขาบอกมัน
อ๋อ
แสดงว่าเรียกเราอาจจะอยู่หรือเปล่า
อืม
อยู่แล้ว
แบบนี้นะนะเอออยู่ประมาณนี้นะในแนวคิดประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หวยออกวันอาทิตย์
นะครับวันอาทิตย์ไม่หนึ่งกับเจ็ดมันก็ตัวเดียวกันนะ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะ
อ่านี่มันมีตัวทดอยู่ก็ประมาณนี้แหละครับ
กับเจ็ดตัวเดียวกัน
ที่ที่อยู่ในกลุ่มอ่ะค่ะที่ในกลุ่มวงกลม
ก็ ลองลองดูนะ แต่อย่าไปเชื่อมากน้อย
เป็น
ครับ
ๆนอกจากฟันดียังถึงจัดหนัก
แนวทางนะคะลุง
ครับ
เป็นแนวทางเด้อค่ะแนวทาง
ครับอันนี้มันเป็นที่คุยอยู่แล้วเรื่องหวย
อืม
ครับ
ปฏิคุยโม้
หน้าตาคล้ายกันน้องผม
อ่า
หน้าตาคล้ายกัน
คุยได้ทุกงวดแล้วเนาะลุงเนาะเป็นเรื่องปกติอืม
นะมีอะไรอีกหรือเปล่ามีถามหรือเปล่า
ครับ
ก็ได้ได้พอ
เหรอ
อ้าวมีคำถามบ่คะมีคำถามบ่
เวลาได้ไหม
ตามได้เด้อค่ะ
แต่ยังยัง
ลุงขอดูตัวเก่าของลุงหน่อย
ตัวเก่า
ดูอ่านั่นแหละแล้วหนูถ่ายตัวเก่า
ครับ FC ทุกคน
ก็ก็ไม่เห็น
เป็น
ทุกท่าน
ตัวเก่าพอดีก็ไม่รู้เอาวางไว้ไหน
แนวทางของลุงป๋องแปรปกนะจ๊ะลุงป๋องแปรปก
เพราะเราจะไปใหม่เรื่อยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็มีอะไรอีกเนาะก็ก็ความฝันก็เล่าหมดแล้วเนาะ
คือลุงเนี่ยแปร
จ้ะ
ให้ดูอีกรอบเอาเพราะว่าแปลปกเราก็ย้ำอีกรอบแล้วให้ดูอีกรอบบาง
ปกนี่ ยับอีกรอบ
อ่าย้ำอีกรอบค่ะ
คนไม่เห็น
ค่ะ
แปรปกเลขอาจารย์แม่เข้าทุกงวดนะคะ
ครับเพื่อไม่เห็นอ่ะ
นะครับ
อยู่
เก็บ
ถ้า
ในกลุ่มวงกลมค่ะ
ไว้นะครับท่านผู้ชมเก็บ
ถ้า
แคป
ไว้
ไม่ชอบ
หน้าจอไว้
เก็บไว้
ตามผมก็จับเองก็ได้
ดูว่าครับ
จับอยู่ในจานแม่ละ
ค่ะ
เก็บในจอไว้ดูนะครับ ว่าเข้าหรือไม่เข้านะเก็บไปดูครับงวดที่แล้วเต็มเต็มๆสามตัว
อ่าลุงป่องแปรปกนะคะฉายาลุงป่องแปรปกลอตเตอรี่ด้วย
สองตัวเลย FC
โอ
จ้า
บนล่างเข้าเต็มๆตรงๆนะครับ
เคเนาะน่าจะได้เนาะ
ค่ะ
งวดก่อน
ก็สิบสิบกว่านาทีอยู่นะเนาะ
ค่ะลูก
โอเคเนาะ
ค่ะ
มีอะไรจะฝาก FC ไหมลุงปอง
ค่ะ
ฮะ
มีอะไรจะฝาก FC ไหม
ก็เอา
ฝากอันนี้เลยเนาะ
ให้ไปคิดเอาไม่มีอะไรฝากเพราะว่างวดที่แล้วเราก็บอกบอกแล้วก็จัดไปเนาะใครจัดก็โดนเนาะ
ครับ
เพราะว่าเลขก็ไม่กี่ตัวเองเนาะ
มีโค้งสุดท้ายไหมงวดนี้
ยังไม่รู้ก็
เอาเดี๋ยวค่อยมาตามดูอีกครั้งหนึ่งว่าถ้ามี
รอดูก่อน ส่วนลากช็อตแรกมันจะแม่นนะ
ครับ อืม
คือจะไปคิดต่อไปมันก็เละ
ค่ะอ่ะจำไว้
จ้ะ
วันวันแรกๆจะแม่นมากกว่า
บังเด้อท่านผู้ชมไอ้ลุงบอกว่าช็อตแรกจะแม่นเนาะ
ใช่
ช่วงแรกของผมจะแม่นตลอด
ค่ะ
ถ้าเราไปคิดต่อมันก็จะเละแล้วก็ไปคนละทาง
ครับ
ค่ะ
ครับอ๋อลุงปองบอกว่าจดเลขจะแม่น
ส่วนมากจะแม่นช็อตแรก คลิปแรกอาจจะแม่นมากกว่า
FC ทุกคนทุกท่านนะลุงปองนะไปปลูกให้แล้วนะครับ ขอ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยรวยๆสาธุสาธุ ขอบคุณครับ
จ้ะ
อาสวัสดีครับผม